ใครเก่งลูกใครเก่ง หมีหมีหมีอย่าแกล้งเจ้นะเอออาเจ้ไม่เก่งนะอาเจ้ไม่ดื้อนะลูกอาเจ้ไม่ดื้อนะ นะนะอาเจ้ไม่ดื้อนะนั่นเห็นไหมอาบาก็ไม่ดื้อนะบานะบาก็ไม่ดื้อนั่นเห็นไหม เอออาหมีก็ไม่ดื้อค่ะ หมีก็ไม่ดื้อ รักรักรักเออรักมากเลย รักมากเลยค่ะเออรักกันมากเลยอู้ยทำไมมันน่ารักแท้ เนี่ยดูดู ดู ดูนั่น นั่นนั่น เออเดี๋ยวไปเอาวางไว้ก่อนวางไว้เดี๋ยวไปเอา ดูค่ะดูเห็นไหมน่ะนั่นน่ะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่น เห็นไหมโอ้โอ้บาบามันแกล้งหมีละบา บาแกล้งหมีละบา อย่ามาแกล้งเจ้นะ บาอย่ามาแกล้งเจ้นะบา เอออย่าดื้อนะ ดื้อแล้วตีเลยนะเนาะเจ้เนาะเนาะเจ้ใครดื้อตีไหม ตีไหมเจ้หึอาเจ้มันจะตีไหมหึ บาจะดื้อป่ะบาไม่ดื้อหรอกครับน่ะเนี่ยว่าไม่ดื้อนะคะว่าไม่ดื้อนะคะ ว่าไม่ดื้อนะดูมันดูมันเสื้อพังหมดแล้ว เสื้อพังหมดแล้วค่ะ เสื้อพังหมดแล้วค่ะดูหน้ามันค่ะ ดูตัวหนึ่งเพื่อนดูนะตัวหนึ่งมันนอนอยู่คนเดียว นะตัวหนึ่งมันนอนมองอันนี้อาเจ้ก็จะเอาขนมแต่ไม่ได้เอาขนมลงมาข้างล่าง ไม่เอาขนมลงมาข้างล่างเจ้เดี๋ยวให้แม่เลี้ยงเสื้อเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่พาขึ้นอาเจ้พูดรู้เรื่องไหมเอานกไหมเอาไหมนกอ่ะเอาไหม เพื่อนๆดูนะความน่ารักของสัตว์เลี้ยง ความน่ารักของสัตว์เลี้ยงดูยาวๆไปอันนี้ก็หาเอาจะเอาขนมอย่างเดียวอาเจ้เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอาเจ้พูดไม่รู้เรื่องเลย เจ้พูดไม่รู้เรื่องนะ เพื่อนๆคะแค่นี้ก่อนนะคะดูค่ะความน่ารักของสัตว์เลี้ยงค่ะดูอาเจ้จ๋า อาเจ้จ๋า ดูค่ะเพื่อนๆค่ะดู แค่นี้ก่อนนะคะ